มาครับวันนี้ชุดใหญ่นะครับ ก็อะไหล่โตโยต้าแท้นะครับ ของรถทุกรุ่นเลยนะครับ ได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังนะครับ อันนี้ก็มีพวกของเหลวนะครับ เป็นของแท้โตโยต้านะครับ รับประกันนะครับจากเรานะครับ ไม่แท้นี่ยินดีคืนเงินนะครับสิบเท่าเลยนะครับ อันนี้น้ำมันเฟืองท้าย แอล เอส ดี นะครับ ก็อันนี้น้ำมันเกียร์ slow นะครับ มือเปิดประตูด้านนอกนะครับไทเกอร์บูชคันเกียร์นะครับ แล้วก็แผงกันความร้อน ยางนะครับ คิ้วรีดน้ำกระจกนะครับ ด้านนอกของไทเกอร์นะครับ อันนี้ส่วนใหญ่เป็นไทเกอร์นะ แล้วก็ไฟท้าย ไฟมุมนะครับไทเกอร์หม้อน้ำครับไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ยางขอบกระจกหน้าครับ วี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับ ไฟเบรกดวงที่สามนะครับ อันนี้ไทเกอร์ ดี โฟร์ ดี นะครับ แท้นะครับผม ย้ำว่าแท้นะครับ กรองอากาศครับ น้ำมันเบรกนะครับ แล้วก็คิ้วนะครับรางน้ำนะครับ บนหลังคาของไทเกอร์นะครับ แล้วก็กรอบไฟตาลึกนะครับ แท้นะครับของไทเกอร์นะครับ ดี โฟร์ ดี นะครับ อันนี้นะครับ ก็ถ้า